ดีพีสวัสดีค่ะ ร้านดีพีประดับยนต์โรงโป๊ะบางละมุงนะคะ มาต้อนรับสู่ความยิ่งใหญ่ของ Android นะคะจอใหญ่นั่นเอง <laughs> อ่ะวันนี้เรามาอยู่กับจอ Tesla px6 HDMI นะถามว่าเจ้าตัวนี้นะคะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันเนาะอย่าเพิ่งเปลี่ยนคลิปไปไหนนะคะ ดูให้จบนะจะว้าวๆกับเขามากเลยนะคะ ไม่ใช่ใหญ่อย่างเดียวนะคะ เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาทันสมัยมากเลยนะคะแถบบอนแสดงแอปต่างๆนะคะ แถบแรกนะคะ สามารถนะคะปิดเสียงได้ เปิดเสียงได้ ปิดจอไม่ดูก็ได้นะคะบ่งบอกสถานะต่างๆที่เรากำลังทำงานอยู่นะคะ ส่วนเจ้าตัวกลมๆดูแบบ ดูไฮโซไฮโซ ดูดิจิตอลยังไงไม่รู้ ดูงงงวยกับไม่รู้มันทำอะไรอะแล้วแต่จะคิดนะคะ แล้วแต่จะมองนะคะ แต่เจ้าตัวนี้มันคือไจโรของรถนะคะ มันคือระบบไจโรที่วัดความนิ่งของรถอะค่ะ ถ้ารถตะแคงรถเอียงตัวเจ้าตัวนี้มันก็จะหมุนตามนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็เป็นอุณหภูมิของแอร์นะ สั่งงานด้วยดิจิตอลของเดิมไม่อยู่แล้วนะคะ ของเดิมเอาออกนะคะ เอาออกแล้วก็เก็บไว้นะคะ ไม่ต้องไปทิ้งที่ไหนนะคะ เผื่อเบื่ออยากกลับมาใช้นะคะอ่ะสามารถควบคุม control ต่างๆของระบบแอร์ด้วยนะคะ ระบบจอสัมผัสแบบนี้นะคะ เปลี่ยนไปเรื่อย ชอบแบบไหนนะคะ เหมือนกับเราใช้แอร์เดิมแหละอ่ะปัญหาที่ถูกถามบ่อยมากๆ แม่ค้าแอร์รถอะจอกว่ามันจะเปิดติดอะแอร์มันจะเย็นหรอ มันจะเย็นทันหรอ มันจะนู่นนี่นั่นอะฟังดีๆนะคะ เจ้าตัวนี้สมมุติณเวลาที่เรากำลังใช้ เราระบุแอร์อยู่ที่ 24.5 พัดลมอยู่ที่ 2 แล้วเราดับเครื่อง พอเราเปิดเครื่องมาเสร็จปุ๊บนะคะ แอร์จะเริ่มทำงานตามสวิตช์กุญแจที่เราเปิดปึ้ง ตามที่เราเคยใช้งานครั้งล่าสุดนะคะเย็นขึ้นมาให้เราทันทีโดยที่ตัวจอยังเปิดไม่เสร็จนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า นั่งไปเหงื่อแตกไปจอไม่เปิดกว่าฉันจะเย็นนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะมันมาพร้อมกับหน้ากากใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ด้านข้างก็จะไปด้วยปุ่มไฟขอทางบ้างเพิ่มเสียงลดเสียงนู่นนี่นั่นนะคะ ประจำกายของเขานะคะ หน้ากากเป็นสีดำด้านแบบนี้ ดึงช่องแอร์เก่ามาใส่ได้เลย นอกนั้นเป็นปลั๊กตรงเสียบได้เลย ไม่ว่าท่านจะมีkey control พวงมาลัยตัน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 กดลงไปนะคะ หรือท่านจะมี เกียร์ถอย อย่างนี้นะคะ หรือท่านจะมีท่านกล้องบันทึกหน้ารถยนต์นะคะ อันนี้ต้องรอหน่อยนะคะ ก็กด connect ก่อนนะคะหรือท่านจะมีกล้องมองหน้า หรือท่านจะมีคาเมล่า360 องศานะคะ ก็จอก็สามารถเชื่อมโยงกันได้นะคะ Success ปิ้ง กล้องบันทึกหน้ารถยนต์เอามาอยู่ในจอนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ ชัดๆเลยนะคะ เราอยากทำอะไรนะคะ เราจะสนุกเพลิดเพลินไปกับจอใหญ่ขนาดนี้ ยังไม่จบเท่านั้นมาดูแอปกันดีกว่านะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ มันก็คือเหมือน Android ทั่วไปนะล่ะค่ะ เพียงแค่จอใหญ่ขึ้นนะคะ จอใหญ่ขึ้นเป็น px6 จอขนาด 12 นิ้ว จอ IPS RAM 4 ROM 64 CPU เป็น 6 core หรือ 4+2 นะคะ CPU 2 ตัวนั่นเอง เร็วแรงนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าแม่ค้า 8 core แรงกว่าไหมนะคะ2ตัวช่วยกันคิดนะคะ กับตัวเดียวนะคะ มันก็นะคะต่างกันอยู่นะคะ เรามาดูกันการใช้งานถ้าลูกค้านะคะไม่มีเน็ตไม่สะดวกแชร์นะคะ การใช้งานก็เหมือนทั่วไปไม่ว่าเราจะใช้ GPS นะคะ เราก็ใช้แบบออฟไลน์อย่าง Sygic ที่สามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้ เราจะฟังเพลงผ่าน USB ซึ่งมีให้ 2 สล็อตนะคะ ท่านจะฟังผ่าน USB ก็ได้ ท่านจะฟังผ่าน External Hard Disk ก็ได้ ท่านจะดูหนังก็ได้ ไฟล์ MKV ไฟล์ FLAC ไฟล์ Blu-ray ไฟล์ WAV อะไรพวกนี้นะคะ ท่านก็ดาวน์โหลดมาได้ หรือท่านจะดูทีวีแอปทีวี 4K หนัง ชนลงอะไรท่านก็หามาใส่ได้ รองรับทุกอย่างแบบนี้อ่ะเรามาดูSygic ตัวนำทางแบบออฟไลน์กันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้นะคะ เราไปไกลๆกันหน่อย เราไปเที่ยวเชียงรายกันดีกว่านะคะอ่ะเจอแล้ว 700 กว่าโลนะคะอ่ะแตะปุ๊บดูความเร็วของเขานะคะ จริงๆแล้วจอนะคะ Android ทุกรุ่นนะคะ เมื่อท่านใช้ GPS นำทางเครื่องก็จะช้าลงประมาณสัก 20%นะคะอ่ะเราก็มารับทิศทางกัน อ่ะมาดูเจ้าต่อจอเทสลาตัวนี้นะคะ ว่าคำนวณได้ไวแค่ไหนนะคะ ติ๊ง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  อ่ะมาแล้วนะคะ มีทั้งเส้นทางแนะนำและเส้นทางเผื่อเลือกอ่ะเราไม่เป็นคนเผื่อเลือกเราก็กดเลยตัว I กดทำไมคะ ไปดูกันเลย กล้องตรวจจับความเร็วนะคะ จากร้าน ดีพี นะคะหลวงพ่อบางละมุงชลบุรีนะคะ ไปจนถึงเชียงรายนะคะ ทั้งหมด 700 กว่าโล มีกล้องตรวจจับความเร็วที่ 24 ตัว เยอะเลยนะคะ ในแต่ละตัวนะคะ ตัวกล้องก็จะแจ้งเตือนด้วยว่านะคะกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เขาจับนะคะอู้ต่ำสุดนี่ 60 กิโลเมตรนะคะ เสือโฮกบ้านใครอยู่แถวนั้นนะคะ เสือโฮกอยู่ตรงไหนแม่คะก็ไม่รู้นะคะ อ่ะเมื่อเราได้แล้วว่ากล้อง 24 ตัวนะคะเราก็ไปเลยดีกว่านะคะ ปิง นำทางวิจอใหญ่มากนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้ว่าข้างหน้านะคะมันจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะจอเบิ่มเลยนะคะในขณะที่ เขาก็กำลังหมุนอยู่นะคะยังไม่ได้นำทางเสร็จสรรพนะคะยังขึ้นไม่หมดนะรอสักครู่นะคะในขณะที่เรากำลังนำทางอยู่นั้น เงียบๆไปมันก็กระไรอยู่เนาะเสียบ USB เปิดเพลงก็ได้หรือท่านจะแชร์ hotspot ออนไลน์เพื่อให้เล่นYouTube นะคะเราก็ฮิตกันดู อะไรหาอะไรไม่เจอก็ YouTube เนี่ยแหละค่ะ มา ลองดูสิแดงแดง แต่ว่าเราจะนำทางใช่ไหมคะเราก็ เห็นไหมคะจอนี่บังตรงไหนเขี่ยไปที่อื่นค่ะมันบังเราก็เขี่ยไปนะคะ นี่เขาก็บอกพร้อมที่จะนำทางแล้วออกรถสักทีสิหมุนหาตำแหน่งอยู่นะอะไรอย่างนี้นะคะจากตำแหน่ง A ไป B นะคะจุดแวะพักได้ไหมได้เหมือนกันนะคะใครที่ใช้งานไซจิกไม่ใช่ว่าจะนำทางไปจุดเดียวได้เลยนะคะสามารถเพิ่มจุดแวะพักได้นะคะเห็นไหมคะเล่นแบบนี้ก็ได้นะคะ GPS ตัวใหญ่ๆนะคะ ฟังเพลงจอเล็กๆพอเพราะเอาแค่หูฟังตาไม่ได้มอง ประมาณนี้ก็ได้หรือนะคะ ลากลงไปเลย นะคะไม่ดู GPS แบบนี้แต่ว่าอยากดูเพลงเมื่อกี้เนี่ยให้มันครึ่งต่อครึ่งหน้าแม่คะได้ไหม ได้นะคะ กดค้างเลยค่ะลาก ขึ้นไปวาง เชอะ ครึ่งบน GPS ไม่ต้องใหญ่มากแต่ อยากดูสาวๆจอใหญ่กว่านิดนึงคนละครึ่งเลยวินวินนะคะ ภรรยาลูกก็ดูจอข้างล่างไปเราขับรถก็ดูจอข้างบนไปนะคะแบ่งกันคนละครึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือ มันไอ้นี่ไป เอามา Google Map มาอีกสักตัว จัดไปเลย3หน้าจอค่ะ นะออฟไลน์ไม่ไว้ใจมันจะพาไปถูกหรือเปล่าไม่รู้ ออนไลน์ดีกว่ามั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะคะแบ่งกันคนละครึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะเล่น3จอไปเลยอันนี้ออฟไลน์มันไม่หมุนไปไหนเราก็ฝากจอเล็กไว้กับมันนะคะเสียง เสียงอะไร เสียงอะไรนะคะ เสียงตืดๆเมื่อกี้นี้คือเสียงเตือนกล้องตรวจจับความเร็วนะคะไม่ว่าเราจะดูหนังฟังเพลงเราจะทำอะไรก็ช่างนะคะเสียงของ GPS เป็นเอกนะคะก็จะเตือนซ้อนขึ้นมาเสียงอื่นจะ drop ลงเล็กน้อยนะคะเพื่อให้เสียง GPS แจ้งเตือนเราได้เต็มที่นะคะมันก็จะแจ้งเตือนก่อนถึงกล้องเนี่ยสักประมาณ1กิโลเมตรนะคะถามว่าถอนทันไหมทันแหละลูกค้าคันเร่งอะถอนทันอยู่แล้วนะคะหรืออ้าว GPS เราไม่อยากซ้อนอย่างนี้อยากดูหนังอะเพลงก็ไม่อยากฟัง อ่ะลากลงไปนะคะ ดูหนังดูหนังดูทีวีดีกว่าแม่ยายอยากดูทีวี อยากดูทีวีอ่ะย้อนหน่อย อ๋อขอโทษเอานี่ก่อนนะคะเพราะว่าเจ้าตัวแอปนี้นะคะเขาไม่ยอมเล่นซ้อนหน้าจอกับชาวบ้านเขานะคะเรามาดูหนังก่อนอ่ะ ไหนหนังไหนหนัง ไปเปิดโปรแกรมสักหน่อย เปิดโปรแกรมสักหน่อยหนังฉันอยู่ไหน อันนี้เขาก็นะคะเว้นมาดู GPS รอหนังเปิดกล้องตรวจจับความเร็ว ตำรวจคืออะไรคือการแจ้งเตือนของเราสามารถแจ้งเตือนได้นะคะเราเจอเราแจ้งเตือนได้ไม่ใช่กะรอแค่การแจ้งเตือนจากเพื่อนหนังเรามาแล้วนะคะคุณพ่อคุณพ่อ คุณปู่คุณตาอยากดูบอลอยากดูบอลไหนดูไลฟ์สดซิ มีบอลเตะไหมมีกีฬาไหมมีกอล์ฟไหมก็มีหลายอย่างนะคะก็เล่นไปนะคะโฆษณาขึ้นก็ back ออก นะคะ เต็มจอเต็มจอนะคะฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
Still amaze me.
ไม่อยากดูไม่อยากดูอยากเปลี่ยนช่องนะคะอยากดูหนังก็ดูเอเลี่ยนเอเลี่ยน โฆษณาโฆษณา back ออก ก็ประมาณนี้นะคะหนังก็จะ ค่อยๆมานะคะค่อยๆมา ดูซิเรื่องนี้มาให้ไหม ท่าทางจะไม่มาให้ดูสดๆไปก่อนนะคะ ดูตัวสดไปก่อนนะคะเน็ตไหมคะไม่
Zentrum wieder geöffnet haben.
แรงนะคะ
Hier gibt es auch Führungen für eine begrenzte Anzahl
อยู่ในรถนะ คะมาไลฟ์จะใช้ เน็ตของมือถือนะคะมันก็จะช้าหน่อย
von Besuchern. Man kann also diese ganzen, man kann Wölfe beobachten und das Wolfstraining zum Beispiel auch beobachten.
ชุบ ใกล้ สิ้นเดือนเน็ตใกล้ตาย การปิดนะคะชึบ เราก็นะคะอยากดูทีวีเมื่อกี้จอใหญ่ๆทำยังไงดีนะคะเห็นไหมคะกลับมาจอใหญ่เหมือนเดิมแล้ว ชึบเอาออกก่อนนะคะแล้วเราก็มาดูโปรแกรมของเราสิ ยืดตัวตึง นะคะยืดเพื่อใช้เต็มจอโปรแกรมดูหนังดูหนัง มาเอาใจ คุณนายสายละครกันบ้างนะคะ แน่นะเวลานี้ใครที่ดูเหมือนแม่ค้าอยู่นะคะสวยงามนะคะภาพชัดน่าดูนะคะแบ็คเปลี่ยนตอนนี้คือคุณแม่บ้านดูแล้วคุณพ่อบ้านอยากดูหนัง ก็มีช่องหนังนะคะคุณลูกบอกดูการ์ตูนดีกว่าแม่ จัดไปตอบโจทย์ให้กับทุกคนนะคะ
เช็คก่อนแล้วค่อยดื่ม
มาแล้วนะคะการ์ตูน
ปีโป้เชครวมความสดชื่นของน้ำผลไม้กับความอร่อยของปีโป้
โฆษณาอยู่นะคะอันนี้เป็นสดนะคะเป็นดูสดนะคะตามเหมือนเราดูในทีวี
ปีโป้เชคเช็คก่อน
ที่บ้านเรา
ถ้าเธอพร้อมสละชีพแล้วแล้วก็
แก๊งการ์ตูนแก๊งการ์ตูน
ยังไงก็ต้องสังหารเจ้าหญิงผู้โง่เขลาได้อย่าง
หรือนะคะ วันนี้ต้องมีเรียนน่ะต้องไปธุระกับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆจ๋านี่ดีทีวีเพื่อการศึกษามาเลยค่ะอยากเรียนช่องอะไรจิ้มไปหนึ่งครั้ง ดูซิช่องนี้สอนวิชาอะไรอยู่
ผู้ปกครองสามารถส่งเสริมและดูแลช่วยเหลือในการเรียน
เห็นไหมคะ ภาพคมชัดเร็วฟืดฟาดนะคะตอบโจทย์เพลิดเพลินกับการจิ้มจิ้มลงไปค่ะจิ้มไปจิ้มมาก็จะงงนะคะแต่ก็นะคะรองรับทุกอย่างเลยนะคะเจ้าตัวนี้ส่งออกเป็น HDMI ท่านใดที่มีจอเพดานนะคะมีจอหัวหมอนอะไรพวกนี้นะคะแม่ค้าก็จะมีกล่องแปลง HDMI ให้เป็น AV ได้นะคะสบายๆรองรับได้ทุกอย่างนะคะ สำหรับกล้องถอย นะคะเดิมจากโรงงานก็ใช้ได้เลยนะคะปลั๊กมันมาตรงรุ่นนะคะพร้อมกล่องแปลงไฟต่างๆนะคะไม่ตัดต่อสายแม้แต่เส้นเดียวเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเอาแผงแอร์มาแล้วมัน จะหายมันจะทำอะไรกับแอร์ไหมนะคะอันนี้แม่ค้าใช้มาก็ปีนี้เข้าปีที่2แล้วนะคะก็ใช้งานปกตินะคะไม่ได้งอแงอะไรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเราขายอยู่ณวันที่4 เดือน 6 ปี 63 ราคาอยู่ที่ 24,900 บาทพร้อมติดตั้ง ram4 ROM 64 CPU เป็น 4+2 นะคะจอ IPS ในรุ่นใหม่จะมี Built-in DSP มาให้ด้วยแต่ท่านใดที่สนใจก็สอบถามแม่ค้าอีกทีนะคะว่าของเข้ามาแล้วหรือของที่มีอยู่เนี่ยมีประมาณไหนราคาเท่าไหร่มันเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆนะคะราคาสอบถามอีกทีนะคะอันนี้ให้ราคาคร่าวๆไว้นะคะจอใหญ่สะใจแบบนี้อยากได้ต้อง ดีพี เท่านั้นนี่มาเลยค่ะมาดูของจริงได้มาทดลองการใช้งานก่อนได้มาฟังเสียงก่อนได้ว่าไอ้ที่รีวิวไปเนี่ยเสียงดูแน่นเนี่ย มีปีมี power หรือเปล่านะคะมาดูของจริงได้รถแม่ค้าเองนะคะแม่ค้าใช้งานอยู่นะคะท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะคลิปอื่นๆแม่ค้าจะมาทำให้ดูว่าเจ้าตัวนี้ยังสามารถทำได้อีกหลายอย่างนะคะยังสามารถใช้เมาส์ keyword ได้ใช้คำสั่งเสียงได้นะคะติดตามคลิปต่อไปนะจ๊ะขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ